ดูจะกินขนมปัง
ทำไงก่อนคะลูก
ทำยังไงก่อน ขอกันขอค่ะ
ไหนขอก่อนขอค่าก่อนขอค่าขอค่า
ขอค่ะปิ้งปิ้ง
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานให้มีด้วย มานี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะอ่ะไอวามั่งไอวามั่งอ่ะ
ไอวามา ไอวาเอาไหม
ขอขอค่ะขอไอวาขอขอก่อน
ขอค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ยิ้มหวาน
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไง ขึ้นไปไหนแล้วเออ
ขอบคุณค่ะ
ไปเถอะ ไปเถอะ
หยีไปหมดแล้วนะนะหยี
มัน happy เหรอคะมัน happy เหรอ
มัน happy ไหมมัน happy เนาะ มันดีเนาะ
ครับลูก
ตัวเท่ากันใครจะเชื่อนะว่าสูงเท่ากัน
เออแล้วตอนแรกคนเขาคิดว่าใครสูงกว่า
ตอนแรกเหมือนอัญญาจะสูงกว่า
แต่มันเท่ากันนะ
แต่สิบเอ็ด อย่าไปบอกเลขเขานะเขาไปซื้อวันนี้วันที่สามสิบด้วย
อืม เอาพรุ่งนี้สามเอ็ด
ใช่
นี่เดือนมกราจะหมดแล้วเหรอเนี่ยรู้สึกว่ามันยาวมาก
แป๊บเดียว
โอ้แสดงว่ามีความสุขนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันสั้นอ่ะ
มันแป๊บเดียว หมดยังคะ
คนสวยมาแล้ว คุณปั้นหนึ่งส่งมาห้าสิบดวง Star Party ขึ้นทันทีปรึ้มมาแล้วค่ะ อยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะครับ
ปุ้งเลยเหรอ
Star Party ขึ้นอยู่นะครับ
ปุ้ง ปุ้งตามเมื่อกี้ปุ้ง
ปุ้ม
ไหนปุ้งสิ
ปุ้มปุ้ม
ปุ้งอ่ะ
<laughs> อะไรของหนูลูก
เคี้ยวไงใช่ไหมคะเคี้ยวเคี้ยวให้พ่อดูสิ
เออ
โอ้โหใครอะ
เออ
เฮ้ยน้องไง
อาจา
อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับวันนี้เป็นช่วง
รย์อาสวย
Star Party ครับ
หัวเราะพี่ ปุ้งปุ้ง
สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาว
เต้นเหรอคะเอาหนูได้ยินเพลงเหรอลูกเหรอคะ อ่ะหมุนหมุนหมุนเอาเอาเดี๋ยวล้มเอาเอาเอา
เหมือนมาใหม่เลย ไอ้วาได้เหรอ
ไอวาคนสวยอัญญาคนสวย
ได้เหรอเอ้ยดูเขายิ้มดูเขายิ้มเขายิ้มจีบปาก
หาเขาจะเอาอะไรนะ
ทำได้เหรอได้เหรอคะ
อ่า
โอ้ยโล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 
เหลือเหลือเวลาอีกสี่นาทีครับกับการทำ Star Party ฮอปฮอปฮอป
จะทำสะพานโค้งทำไม
อะไร โอ้ยสาวกระโปรงสั้น
กลัวไม่รู้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราอะฮะ
คุณวรนิกาส่งมาห้าสิบดวง อ่ะ ถ้าจะยากสำหรับวันนี้ กับการทำ Star Party ของเรา
เต้น อะไรนะ
สามนาทีครับ อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ คุณตุ๊กตาส่งมาร้อยดวง คุณแหวนพี่แหวนอ่า พ่อพ่อเรียกพี่แหวนได้ไหมได้สิพี่แหวนจ๋าพี่แหวนส่งมาร้อยดวง
จะป่วยค่ะ
อุ้ย
ปิกา นั่งเรียบร้อยเชียว
เป็นน้องหมาแล้วน่ารักเชียวลูก คุณวรนิกาส่งมาสิบดวงคุณแตงส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
ปิกา
คุณหนูโบส่งมาสิบดวง อ่ะเหลืออีกสองนาทีครึ่งคร
เอาอีกเหรัอเอาอีกเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรออ้าปากให้ดูก่อนหมดยัง
บ เอาเอาเอา
ไหนอ้าปากหมดยัง ยังไม่หมดหรือเปล่า
คุณพามินีส่งมาร้อยดวง อยากส่งให้เราให้เราส่งตอนนี้นะครับ <laughs> ไอวา
แอบดูของพี่ใช่ไหมเราอ่ะ
คุณปายส่งมาสี่สิบดวงคุณจ้ำส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
เย้โอ้ไม่เอาของพ่อ จับมือจับมือ
อุ้ยเราได้ Star Party แล้วเพราะว่าเอลิซา
เอลิซ่ามาเอลิซ่ามาปิดท้ายตลอดเลย
คุณจ้ำส่งมาเก้าสิบเก้าดวง คุณนุ่มนิ่มสามสิบดวงคุณคิมห้าสิบดวง คุณสุทธิรักษ์ส่งมาสิบดวงคุณไม้ห้าสิบดวงความวินีห้าสิบดวง
อะไรอะ
คุณตุ๊กตาหนึ่งร้อยดวง
หมาม่าเหรอ อะไรหมาม่าอะไร หมดแล้วเหรออ้าปากให้ดูก่อนหมดยังหมดแล้วเหรอขอพ่อสิ ขอค่ะขอค่ะ
เอาอีกเหรอมามีมามี
โอ้โหว่ายสวยจ้ะ เดี๋ยวตกเลย
มามามา มีคนส่งมาว่าปาร์ตี้เสร็จแล้ว
มาหน่อยหยิบขนมปังให้หน่อย ขนมปัง
พี่ชายอยู่ไหนอ่ะนี่พี่ชายอยู่นู่น
นี่ไง นี่ไงเนี่ยนี่อ่ะ
เวลาไปเอ็มมานะก็คือจะ happy อยู่กันตรงนั้น อ่ะมาแกะ
ไม่ได้
แกะให้กันหน่อย กินลายลูกอ่ะพ่อฉีกให้ขอบคุณค่ากัน
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานให้พ่อยัง
ยิ้มหวานยัง ใหญ่ไปไหม โอ้ย
เอ้ย โอ้โห อร่อยไหมคะ
อันนี้ไหมคะ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าสวยๆก่อนเล่ยขอบคุณ
ขอบคุณคะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานหนึ่งที เก่งค่ะไอวา
อายอู
คุณด คุณดูเป็น เอฟ ซี จากกัมพูชานะครับ
นี่ตัวนี้เนี่ย
คุณตุ๊กตาห้าสิบดวง
น่าสวยๆป่ะ
คุณเกศสิบดวงคุณแนนซี่หนึ่งร้อยดวง
ไอ้แล้ว ไม่เอาเดี๋ยวมัน ที่มือ
แมม ไอพูด daddy สิหนูไม่ได้พูด daddy นานแล้ว daddy daddy <laughs> ทำไมอ่ะพูดหน่อยสิลูก
ทำไม เดี๋ยวพูดให้พ่อก่อนนะ
ไอวาก็ได้ daddy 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 ฮะ
อ่ะมีจับมาหาตัวเองไง
daddy ไหม daddy พูด daddy ก่อนพูด daddy ก่อน
จ้า
อ่ามาเดี๋ยวให้ เดี๋ยวพ่อหยิบให้นะ daddy
Daddy พูดก่อน Daddy ไม่เอาไม่ดึงลงมา
daddy
ไม่ค่อยกินติดคอ
ช่วงนี้ไม่เห็นปู่ปู่ย่าย่าเลยเจอนะวันนี้ก็เพิ่งไปเจอมา พี่ธีร์น้องพีไปไหนอ่ะดูอีกทีนู่นอยู่ตรงนู้น กินข้าวอะไรเสร็จแล้ว มีมีป้ายเอ็มมา spoil ป้ายเอ็มยิ้ม
ไป
Elisa said I cannot see the twin in person and give them gift so I send star. Thank you Elisa.
โฆษณาโฆษณาประกบ
พ่อพ่อจองโลตัสไปหรือยังคะพ่อพ่ออ๋อแสดงว่าไปดูคลิปของน้องบัวมาใช่ไหม โลตัสแพง
แล้วหนูนอนทำอะไรลูก
พ่อพ่อมีลูกทั้งสี่คนพ่อต้องเก็บเงินไว้เลี้ยงลูก
ยังไงอะ
คือรถมันดีมากเลยนะแต่ว่าแบบ มันก็แพงนะรถที่เราขับมันก็ยังขับได้อยู่อะ ก็เลยคิดว่า เป็นทุนการศึกษาเด็กๆเก็บเงินไว้ อ่ะนี่ไหมลูกเอาอีกไหมคะ
อืมไปเอา
ไอ้บ้าไหมคะ
ขอคะขอคะ
ขอค่ะ
ไม่เอาแล้วมั้งไอ้วะ
ไม่เอาละอัญญาเอาไหมคะ
หมดหรือยังไหนบอกพ่อสิหมดยัง
ยังอยู่ในมือเลย
อืมเสียงดี อืม
ไอ้ ยาวเข้าปากลูก
หมดหรือยังอันเนี่ย โอ้ไม่เอาเข้าไปทั้งอันเลยเหรอลูกมันใหญ่ไปเปล่า
ป่าไปให้เขาเดินเล่นเนี่ยป่ะเขาไม่อยากกินละ
อ่ะอ่ะ
ไปดูพี่ชายหน่อย เฮ้ย ทำไมผัวเปียกเงี้ยลูก
เขาไปล้างหน้าเข้าห้องน้ำมา
อัญญาไอวาลูกไอวาใส่หน้ากากไว้ลูก
ถอยหลังมาไหนลูก ถอยหลังมาไหนอ่ะชนแล้วนะชนชน
ซูสวูช
วิ่งหามีเรา
เอ้า แต่วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ หลายคนกำลังคาดหวังว่าเอ๊ะน้องพีมีการบ้านน้องพีมีการบ้านไหมลูกไม่มีใช่ไหม วันนี้ไม่มีการบ้านครับ วันนี้น้องพีเขานี่ด้วยนะ เขาเป็นผู้เชิญธงขึ้นเสาใช่ไหม
เขาสวดมนต์ไม่ใช่เหรอ
นำสวดมนต์ด้วยเหรอ
นำสวดมนต์หน้าหน้า
หนูนำสวดมนต์ด้วยเหรอลูก
วัดว่า พิธีพิธีนำสวดมนต์
พิธีพิธีวันนี้ใครวันนี้ใคร ชักธงขึ้นเสา
ใครใครเป็นตัวแทนนักเรียนลูก
ใครเป็นตัวแทนนักเรียนชักธงขึ้นเสา
ไหนไหนบอกพ่อพ่อก่อนบอกพ่อพ่อก่อนใครลูกใครเป็นตัวแทนเชิญธง เหรอ
น้องพีเหรอ
แล้วพิธีล่ะแล้วพิธีทำอะไรอย่าเพิ่งเลย
น้องพียืนคู่กับใครนะ
ยืนคู่กับใครลูกยี่หวาหรือเปล่า ใครน้องพีไปกับใครไปเชิญธงกับใครลูก แล้วพิธีอ่ะพิธีนำสวดมนต์ใช่ไหม
จะไปอิง
เปอิงแล้วแล้วพิธีอ่ะลูก
อ่า
พิธีทำอะไรลูก สวดมนต์นำสวดมนต์สวดมนต์
สวดมนต์ด้วยเหรอ
ใช่ ในในโค้ดให้ป้าเอ็มฟังได้ไหมนะโมตัสสะ ภะคะวะโตใช่ไหม
อ่าให้เขา พักผ่อนไป อัญญาอัญญาไหมอัญญาไหม อัญญา
อัญญาขนมปังไหมลูก ติดเก้าอี้เหรอ
เอ๊ะวันนี้มีรูปตอนเชิญธงขึ้นเสาอะ
หมี
แต่ยังไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้ปิด นู่นปิดนี่ใช่ไหม
มันก็หันหลังทุกคนแต่มันก็ไม่เห็นอะไร
จริงอ่ะ อุ้ย <laughs> มีน่ารักจังเลย จมูกอุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง อันนี้แม่ลูกอ่ะช่วยพ่อกินน่ะโอ้โหมันความมาก
โอ้โห ป้าเอ็มอันนี้เสร็จแล้วนะ หนูเก็บแล้ว เราครบไหมวันนี้มาดาม ยังขาดอยู่เหรออันนั้นทำอะไรอ่ะ
แปะหน้า
ผู้ชายฉันไม่เคยลงให้เขาเลย
อืม
สักหนึ่งครั้ง วันนี้ก็ได้เธอ
อ่ะอ่ะ
แล้วพอนอนมาลูกนอนให้ถ่าย
ได้
story ให้เขาได้ ได้ลงไอจีก็ได้ ลงไอจีก็ได้
ปาร์ตี้สำเร็จแล้วค่ะพ่อพ่ออ่า
ที่เป็นเจ้าลงเพจ ลงลงไอจี
ดูฝาแฝดพี่ตั้งแต่เกิดเลยจนมาถึงแฝดน้อง เอฟ ซี อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะดูทุกวันเลย สี่ปีผ่านไปค่ะสี่ปีแล้วคุณสุภักษร
นี่รู้สึกเหนื่อยๆเออเออเออไม่ถึงไม่ทัน
หรือว่าก็น้ำแปะแล้วเขาก็
ไม่ถึงไม่ทัน
คุณพัชมนบอกว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ลูกสาวอยู่ขอให้น่ารักเหมือนสองสาว
ขอให้น่ารักกว่าเลยค่ะ
<laughs> คุณจุฑารัตน์ส่งดาวมาให้ห้าสิบดวง
ความซนมันจะเทียบกันได้เหรอเธอแน่ใจใช่ไหมทางบ้าน
อ่า
เธอรับไหวใช่ไหม
<laughs> ให้มันสะใจไปเลยนะใช่ไหมมันสะใจ
อืม
ไหมน้อง
อืม เงียบเลย พรีเซนเตอร์ขนมปังต้องเข้าอัญญาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเอาคุณลูกค้าแฟนๆช่วยไปเอ่อบอกลูกค้าหน่อย
กินกันจนแบบ
บอกลูกค้าหน่อยค่ะ
มีแต่คนถามว่ากินขนมปังอะไรเธอไม่เคยเห็นจริงเหรอ
นะเอามาให้ดูดิ
ดูทำไมล่ะ
<laughs> ดูไปเถอะมันไม่มีแบบเจ้าอื่นหรอก
แค่งงว่าเออจริงๆมันต้องเคยเห็นสิเธอแยกห่อสีฟ้ามียี่ห้อเดียวเธอไปหาดูในเซเว่น
เอออ่ะห่อสีฟ้าอย่างเงี้ยเออ
หาดูเซเว่นด้วย
วันนี้นะครับคลิปสองทุ่มเป็นคลิปแบบเมื่อวันก่อนน้องพีอ่ะอยู่ดีเขาก็มาถามว่าพ่อพ่อกับหมามีเขาไม่อยากให้พ่อพ่อกับหมามีตุยใช่ไหม อยู่ๆก็มาพูด แล้วก็เลยแบบพูดคุยกันเรื่องสัจธรรม แอบถ่ายมาหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้จะลงเป็นการพูดคุยกับ
ใส่ลุงไปขายได้นะ ใส่ลุงไปขายเขาถามใส่ลุง
ฮะถามว่าอะไร
บอกว่าถ้าพ่อพ่อกับมามีตาย ใครพูดคำว่าตาย
ใครพูด
พีพี
เหรอเขาถามเธอเหรอ
คนเดียวแหละถามพี่ใส่ลุง แล้วพี่ใส่ลุงตอบไปว่าไงไม่รู้อะตอนนั้นเขาอ่านวิโรพอดี
อืม
เสือ ใจเขามาจากไหนน่าจะคุณครูป่ะเนาะ
เออก็ไม่รู้เขาบอกว่า
ใช่ไหมที่ครูเขาอาจจะสอนอะไรมา
ไม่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 น่าจะเป็นแบบว่าเขาคุยกับ บ้านเราเนี่ยแหละมั้งใช่ไหม
อาจจะสอนอะไรมาหรือเปล่า
เรื่อง
คือเวลาเราสอนลูกเราพูดเราพูดเรื่องจริงไงบางทีมันอาจจะมีบ้างอย่างเช่นแบบหมาที่บ้านตายอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่า
ใช่ใช่
ตายเป็นอะไรตายคืออะไรอะไรเงี้ยเหมือนสมัยที่เขาบอกที่บอกว่ากินของไม่มีประโยชน์กินแล้วตุยนะจำได้ไหม
อ๋อที่บอกคุณย่า
เออมานานแล้วไงใช่
อืม
ตายแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เจอพ่อกับแบบนี้เลยนะจำได้ไหม
อืม ไทยโดนหนึ่งลูกแล้วพ่อพ่ออ๋อนี่มีบอล
แล้วเหรอบอลใครอ่ะ
ไทยกับอุซเบย์มั้งใช่ไหม
อ่าปีหน้าเบคแฮมมาใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวกับเบคแฮมมา
เหรอ
ทำไมคะ
อ๋อเบคแฮมไม่ไม่เตะแล้วเนาะ
ไม่ใช่ไทยกับอุซเบย์โห เชียร์นะเชียร์ทีมไทย
ทำไมคะ อะไรคะ
ส่งกำลังใจให้ทีมไทยนะทุกคน ให้สี่แฝดนะคุณสุดารัตน์ส่งมาหนึ่งร้อยดวง
ไอวา
อัญญามีตาสองชั้นด้วยดิข้างที่เขาเป็นตาสองชั้นแล้วตาโตมากเลยอ่ะ
ตาโตแล้วเหรอเนี่ย ไหน อืมอ่ะไอวามาอยู่กับพ่อไหมมานั่งกับพ่อไหมครับ
พอไอวาตาสองชั้นบางคนก็บอกตาเศร้าไม่จริงๆตาโตจริง
มาไหม อู้อู้อู้ระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาอยากเดินเขาอยากไปหา
เขาจะปีนโต๊ะเมื่อกี้
อ๋อนู่นเขาอยากหา
อยากหาแม่เขาเอ อพี่พี่หน่อย
ไม่เมื่อกี้เขาปีนเก้าอี้
ลองลองลองดูเช็คเช็คเขาซิว่าเขา
ซื้อเหรอ
หรือป่ะ
ผลิตอยู่ผลิตอยู่
แน่เลย อ่ะ
พอแล้วไหมลูก
อยู่กับ อัญญาค่ะ อัญญาเนี่ยถ้าเผื่อให้ถามอ่ะเธอว่าหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนเราเลย
จริงเหรอ แล้วไอวา
ดูดิอยู่ดีก็ตบมือ
แต่เราว่าไอวาก็หน้าเหมือนเธอเหมือนกันนะ
ตบมือไอวาหน้าเหมือนเธอ
ไอวาหน้าเหมือนบีมเหรอ
เออ
แต่เวลายิ้มเหมือนออยนะ
ท่าหญิง
อืม
ดูดูดู
อัญญา
ไปเอาอีกคนมาใส่ปะ
ไม่เอาละ
บ้านยังซ่อมไม่เสร็จเลยเอาคนมาใส่
ใส่ท้องป้าเอ็ม
คุณรอยยิ้มนักสู้บอกว่าน้องพีน่ารักจากบริสเบนอ๋อบริสเบนเป็นไงมั่งอะคิดถึงเลยอะพาลูกไปเที่ยวออสเตรเลียกันไหม
ร่ำร้องอยากจะกลับไปเที่ยวออสเตรเลีย
อยากไปเที่ยวออสเตรเลีย
เราจะให้
สวัสดีหลานๆสวัสดีพี่บีมพี่ออยหมูไฮโซ
อ่ะพี่หมู
<laughs> หมูไฮโซหมูไฮโซ
อ๋อ
ลุงหมูลุงลุงหมู
จะเจอกันแค่เฉพาะตอนที่มารับขวัญหลานใช่ไหมลุงหมูมาถามสิ
ใช่มีแค่นั้นแหละความสัมพันธ์มันเบาบาง
ก็ดีนะอย่างน้อยก็ได้ทองได้ตังค์
อ่ะงั้นบอกแล้วนะอีกคนต้องมาแล้วล่ะออยจะได้เจอ
มาให้แล้วก็จากไป โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นลูก
ต้องการออกซิเจน คนสวยพูดหน่อยได้ไหม หมามีไหนต้องสอนให้เขาเรียกหมามีแล้วล่ะ
อัญญา อัญญาเรียกหมามีสิลูกหมามี
โอ้วันนี้ไม่ร้อนแน่
หมามีได้ไหมมามามีอ่ะหมามีให้แต่เรียกกันเรียกหมามีกันหมามี
ว่างี้ก็ไม่น่ารอด
ตบมือทำไม
อ่ะไปนี้ลูก
หืม
ไป ทิ้งนะ ไม่น่าจะรอด
คุณแนนส่งมาห้าสิบดวง ลุ้นฟุตบอลด้วยดูเจ้าแฝดไปด้วยอ่าเชียร์ฟุตบอลกันนะ
อ๋อเหลือนิดเดียวไงเหลือแค่นั้นน่ะ
มันเย็นใช่ไหมลูก
พิธีครับคิดถึงพิธีดูนู่น
ให้เด็กบ้านฟันกันเอง
ดูสิ พิธี ขอเลขน้องพีหน่อยน้องพีมีเลขไหมลูก
อัญญายิ้ม
น้องพีมีเลขไหม
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนสิเดี๋ยวมีชนหน้าให้กันบ้าน
<laughs> รอกันบ้านก่อนนะวันนี้ไม่มีการบ้าน
หวังอยากมิชโชน่าแล้วตอนนี้
แต่เดี๋ยวเราขึ้นบนกันเลยดีกว่าไหมสองทุ่ม จะสองทุ่มแล้ว อืม
หมื่น
พรุ่งนี้คงมีการบ้านนะครับน้องพียังทัน
หัวเราะอะไรรู้เรื่องเหรอเราอ่ะ หืมปัญญา
ชักธงขึ้นเสาแปดโมงใช่ไหมคะอืมไม่นะเดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาชอบแบบว่าเร็วอ่ะเพราะว่าเพราะว่าแบบ
เจ็ดโมงครึ่ง
คือผู้ปกครองมาส่งลูกแล้วก็ต้องไปไปทำงานต่อไงถ้าส่งแปดโมงก่อนแปดโมงนี่มันไม่ทันนะ
อืม
อืม แล้วก็เดี๋ยวนี้เด็กเด็กเลิกเร็วด้วยแหละคิดว่านะเกี่ยวไหมเขาเลยให้มาโรงเรียนเร็ว
ออยคิดว่าเขาก็พยายามจะให้เร็วเพราะว่าจะได้ไม่ไปชนกับเวลาทำงานไงใช่ไหม
ๆอืม
ก็เด็กเข้าเรียนก่อนแล้วก็พ่อแม่เข้าไปทำงานก็เด็กก็เลยเข้าสักเจ็ดโมงอะถึงโรงเรียนเจ็ดโมงพ่อแม่ก็ทำงานแปดโมงเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พ่อแม่ก็ออกมาส่งเร็วกว่าเร็วก็ได้นี่ <laughs> ใช่ปะ ก็จริงนะ
ใช่พ่อแม่ก็ออกมาเร็วสุดท้ายก็คือติดตั้งแต่หกโมงว่างั้นเถอะ แต่มันก็จะมีคนที่ไม่มีลูกไง
อืม
อะไรล่ะลูก
คุณธีราดาส่งมาสี่สิบเก้าดวงคุณปีใหม่บอกว่าพี่ธีน้องพีหล่อจังครับ
ไม่เอาเลยปีไม่เอา no no
ใจละลายฮะ
no no
โอ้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 
อัญญา
มีคนบอกว่าเก่งมากครับได้เป็นตัวแทนนักเรียนชักธงขึ้นเสาด้วยคือ เขาวนให้ทุกคนได้ได้ชักแต่ว่าอุ้ยเป็นไรเป็นไร
ไปมามีดูมามีดู
คือเขาจะเป็นอาทิตย์ไปอาทิตย์นี้ห้องนี้อาทิตย์นี้ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเกือบทุกคนน่ะก็จะได้ชักธงขึ้นเสาหมด
โอ้มันมี
แต่ว่าวีคนี้ก็เป็นแบบหน้าที่ของห้อง ที พี อะไรเงี้ยเขาก็ได้เขาก็เปลี่ยนกันไป
พี่พีเขาเป็นคนนำสวดหน้าห้องหน้าแถววันนี้น้องพี
เขาสวดยังไงอ่ะ
แล้วก็มีครูคอยพูดแล้วเขาก็พูด
เป็นเป็นเป็นแนวคริสต์หรือว่าแนวพุทธ
เป็นแนวคริส
เป็นแนวคริสต์ใช่ไหม อืม เขาเป็นโรงเรียนแบบคริสต์อะเนาะ แต่ตอนเราเรียนอัสสัมก็อย่างเงี้ยเหมือนกัน เขาจะมีพิธี มิสซา เราก็จะแบบอิจฉาคนที่ได้เข้าพิธี
เขาไม่ต้องเรียน
ไม่ต้องเรียนด้วยแล้วก็ได้กินแบบ เขาเรียกอะไรขนมปังรู้สึกว่าพิธีมันดูแบบว่าน่ารักดี
อะไรอะลูก
ดูพิธีแบบเขามันเหมือนแบบมีความสำคัญมีการกินกันด้วยอ่ะแบบว่ากินขนมปังแทน กินกินเขาต้องจริงจริงๆแล้วคือเป็นไวน์เนอะแต่ว่าในพิธีเขาใช้น้ำองุ่นอะไรเงี้ย มีน้ำองุ่นมีขนมปังอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็คือต้องเป็นเหล้าองุ่น
ใช่ใช่ใช่
มันแทนเลือดกับแทนเนื้อ
แทนเลือดกับแทนเนื้อไงของพระเยซู เห็นพูดอย่างนี้แต่เราเป็นชาวพุทธนะ
อะไร
อะไรเราเนี่ยเดี๋ยว
อัญญานะออยว่านะตอนเนี้ย เหมือนมีร่างอ่ะ มีวิญญาณแต่ไม่มีจิต ทำอะไรบ้างคือไม่รู้เรื่องแบบอยากทำแล้วก็ทำไปเรื่อยเลยอ่ะ
คุณฟ้าคณิษฐาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้นะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จอีกครั้ง
คุณดูสมัยฉันสาวๆดิ
โดยเฉพาะเอลิซา
แล้วดูตอนนี้ดิ
น้องเกดทำไมอ่ะตอนนี้สวยกว่า ตอนนี้สวยกว่าเอาไหม
หน้าเหมือนไปทำอัลทรามา <laughs> หน้าแบบหน้ายกมาก
ตอนนี้สวยกว่าเยอะ จริง
ฉันจะทำสมัยก่อนตอนเด็กๆนะมีใครเคยคิดบ้างว่าฉันจะเป็นอมตะ ฉันไม่แก่หรอกฉันจะอย่างนี้แหละ
อุ้ยชอบพี่ป๊อปป๊อปเปียธิดา เนาะยังไงอย่างนั้นมาเลยอ่ะ เออสวยตอนแก่
ป้าเอ็มพาพี่ธีน้องพีอัญญาและไอวาไปเที่ยวญี่ปุ่นหน่อยครับ
เอาเงินได้ไหม
<laughs> วันนี้ไปบิ๊กซีเหมาเด็กสมบูรณ์มาเต็มรถเข็นได้เสื้อพีพี่ธีน้องพีมาใส่เรียบร้อยแล้วค่ะอ่า
เออใช่เห็นเขาตามล่ากันแบบเจ้าละวันอ่ะ
ดี
ตามล่าเลยเหรอ
เออ
ได้ข่าวว่าน้ำปลาขายดี
ตามล่ากันเจ้าละวัน
ลองดูลองดูลองไปหาดู
เธอทำ
ทำกันบ้านไปดูไลฟ์พ่อๆไป
เธอทำเสื้ออะไรอีกอ่ะ
ดูทุกวันไม่เห็นอัญญาไร้ความสุขเลยค่ะ คืออันนี้หมายความว่าไงไม่เห็นอัญญาไร้ความสุข
ยังไม่มี
คืออัญญาไร้ความสุขหรือว่า ถ้าไม่เห็นอะไรวะเนี่ยกูงงตัวเอง <laughs> อ่ะ พ่อพ่อจะไทยเสียประตูแล้วหนึ่งอ่ะโอเค ถ่ายเด็กๆหน่อยค่ะมีคนบอกถ่ายเด็กๆหน่อยค่ะก็คือลูกสาวไปทำธุระส่วนตัวเนาะเดี๋ยวทีพีอยู่นี้เดี๋ยวพ่อ พ่อจะให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วพ่อก็จะไปละพ่อต้องไปลงคลิป เดี๋ยว อืม ทำอะไรกันอยู่ลูก
ดูสิ
เขาดูอะไรอะครับ มันเกี่ยวกับอะไรลูก
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกพี่ธีอธิบายให้พ่อฟังสิลูก
ไม่เกี่ยวกับจูนี่โทนี่เอ้ยสนุกมากเลย
อืม เขาเด็กดื้อไหมลูกมีเด็กดื้อไหม
แล้วเขาทำอะไรอะเขาทำอะไร
มีเด็กก็คือแรคคูน
อ๋อเด็กดื้อคือแรคคูนเขาเขาดีไหมลูกเรา
ไม่ดี
เราก็ไม่เล่นกับเขาเนาะเพราะเขาเด็กดื้อใช่ไหมคะ
ใช่
ไอวาไปไหน ไอวา ไอวา ลูกสาว
รู้จักโคเจอร์ไหมโคเจอร์ รู้จักโคเจอร์ไหมโคเจอร์
หืมอะไรนะครับ
โคเจอร์
Poacher คืออะไร What's the poacher
โคเจอร์โคเจอร์เขาก็เป็นเด็กดื้อเหมือนกัน
I don't know
โคเจอร์เขาโคเจอร์ใช่ไหมเขาชอบกวางมาก
อืม
เขาชอบขโมยกวาง
อืม น้องกิ่งบอกว่าขายดีค่ะน้ำปลาพอน้องพี ตุจีมีออกงานไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีนะ อ่า
มันนี่มัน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 
พ่อพ่อจะโอเคแล้วเหรอ ใช่พ่อพ่อจะโอเคแล้ว ไปเอ็มมาต้องมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แน่ๆเลยค่ะ <laughs> พ่อพ่อเราอุดหนุนค่ะ สมพรปาก
เนี่ยพวกเธอมันมันนกรู้
สมพรปาก สมพรปาก ขอให้มี
เพราะว่าครับตำรวจเขาทำอะไรได้บ้าง
หา
ตำรวจเขาทำอะไรได้บ้าง
เขาก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยลูก
เขาจับเด็กดื้อได้ไหม
ได้
เขาเขาจับมือใหญ่ๆได้ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้เขาจับเวนอมได้ไหม
เวนอมเหรอ เขาจับได้สบายมาก เวนอมไม่น่ากลัวเลย It's so easy to take Venom in custody.
It's so easy to take Venom into the jail.
Yes.
And try. น้องพี่
ขอบคุณป้าเอ็มและพี่ๆในงานเด็กสมบูรณ์มากค่ะ ให้แฟนคลับส่งของให้นานมากใจฟู โอเค รู้สึกว่าน้องพีมีแก้มเพิ่ม ดูพี่พีใกล้ อ่ะโอเค พี่ฟ้าไปไหน พี่ฟ้าอยู่แถวนี้แหละ พี่ฟ้าไปอาบน้ำนะ โอเค เดี๋ยวพ่อไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
ไอวาเต้นโชว์ไหมลูกไอวาเต้นโชว์ไหมลูก
ใช่เดี๋ยวก็ไปเมื่อกี้เลย
เอาไหมป้าเอ็มให้เปิดเพลงเต้นไอวาเต้นก่อนก่อนจากวันนี้ดีไหมลูกเอาไหม เปิดเพลงไหมเอาไหม ไอวาเปิดเพลงไหม
ไม่เปิดละดูอยู่ อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นเลย เอาเต้นเลยสิแอบดูของพี่อะเราอะ
ป่ะขึ้น เดี๋ยวขึ้นห้องนอนแล้วลูกป่ะ บายครับบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบายค่ะ เก่งแล้วเก่งค่ะ